อ่ะ มาดูป๋าเหลาครับ แม่ ซ่อมเสร็จแล้วไม่รอช้าเลยครับนี่ จัดการเลยครับ เชือดครับ จาน บ่ฝามันลงแน่นั่น โอ้ แหม เป่งน้ำครับ เป่งน้ำ ไม่ยังอ่ะ เฮ้ย เบา เบา วัยรุ่นเบา เอ้ย ใจ ใจ ไอ้ โอ้ สิฆ่ากันเองนี่หมู่เจ้านี่ แบบไหนนี่ ครับป๋า ฮะ เป็นจังได๋ อาการมันเป็นจังได๋ ผ่าน ขายครับ พ่อใหญ่เหลาเช็คแล้วเรียบร้อยครับ ขายเลย ดับเลย เอ้า
เร่งคอยเด้
จอดไว้ที่แล้วครับพี่น้อง อู้ หมาก็เล่นน้ำ เอ้า เอ้า ตกใจกบอีกมึง บวกบักจ้าดินี่
เออ มึงย่างมาหากูอีกซะ บวกรถบด
เออ
อันนี้มันกดโทษหยังก็จานนี่
แคท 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 โกเบ เจ้าต้องโคมาสุ เจ้าบ่ถนัดดอก ข้อยฮู้อยู่
โกเบ
เออ
แม่นบ่
แม่น ถ้าโคมาสุมันจังเป็นคือคันใหญ่นี่
เออ กูก็หลงหน้าหลงหลัง เพราะกูขับหลายคัน
บ่ผ่านมันเนาะ ดับไหมเฮา แน่ โอ้ เบา เบา พ่อใหญ่เหลา เบา เออ เอาเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่อง เฮ้ย เอาไว้แน่เด้อ ห้างกบอ่ะ เฮ้ย บ่ถืก บ่ถืก เออ ขานั้นถืกเข่าติล่ะ เออ โอ้ย บ่เป็นตาแล้วดอก ประปาเฮานี่ บ่แล้วดอก จ้างเขาคือเก่าล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเก๋งติล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งขาเก๋งติล่ะ โอ้ย หลบ หลบ เฮา หลบ หลบ เออ เฮ้ย โอ้ย ข้อยบอกแล้ว ข้อยบอกแล้ว บ่แล้วดอก กันลักษณะนี่ พุ้นน่ะ อ้าว มันขัดตัวนั้น กระบอกมันขัดตัวนั้นจาน เออ โอ้ย เรียบร้อย อันพุดได้ให้เตะแบบนี้
ขานั้นมันสั้นน่ะ เห็นบ่
เออ
นอกจากว่าหงายเมื่อกี้ห้ามสุด อย่าหงายสุด บ่ซั่นก็ได้ขา ต้องเปลี่ยนตัวนั้นเป็นขาตัวยาวไป แม่นบ่
สนอมเลย เออ <laughs> เราจะมาตลกก็ต้น
ถ้าหงายเมื่อกี้สุดมันงับบ่เข้าไง
มันงัดกันดิ ตุกเต็งงัดกัน
เพราะว่าลงมาทางในเลยไหม มันบ่มีจังหวะหยัง มันต้องเปลี่ยนขา บ่แล้วหรอกครับ
ข้อยว่ามันบ่ผิดกุ้งกีเก่าดอก
อย่าว่า
มันงัด มันสั่น บ่แม่น ยาวได้คือเก่า หูมันอยู่จ้อ
เออ หูมันจ้อนำ
หูมัน
หูมันยาวเลยพอดี
เออ หูมันบ่ได้ดอกพุ้นน่ะ เบิ่งว่า
โอ้ แม่นอยู่ หูมันจ่อกันครับ ระหว่างสลักสองสลักมันไกลกัน
แจ๋ว ป๋าเหลาจัดเองครับ พี่น้อง เบิ่งหน้าตาครับ
หน้าตาบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว สักให้กูจ้างเขาจะว่าสิ ห่วย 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 ไหนย่าล่ะ เดินอ้อมมานี่ มาหาพ่อมา ดูรถด้วย ดูรถด้วย แจ๋ว <laughs> แจ๋ว เชื่อผม เอา ลองมึงครับ ปลุกเสกเสร็จครับ มื้อหนึ่งพอ สองมื้อพอดีครับ จ๊ะ อย่าไปใกล้ลูก อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ ถอยออก เอา มันสิได้จั่งใด ขามันบ่ได้กันครับนี่ ตรงเตงมันงอครับ เอา ลองมึงครับ บ่ผ่าน อย่ามาใกล้ลูก อย่ามาใกล้ ถอยไปไกลๆ ถอยไปไกล เรียบร้อยเลย รถพ่อใหญ่เหลา ข้อยบอกเจ้าแล้ว เจ้าบ่เชื่อข้อย แขนคัด แขนคัด <laughs> บ่ บ่เกี่ยว นั่นน่ะ แขนมาโค้งๆ นะ มันยาวน่ะ
มันจ่อเนาะ
เออ เอา ว่ากันไปครับ สุดยอด ต้องแก้ไขบุ้งกี๋ใหม่ครับ เอฟซี ตัดบ่ได้ดอกนี่ ต้องแก้ไขตัวนี้ใหม่ โอ้ เราจะเป๊กน้ำไปไหน โอ้ โอ้ เหี้ยแตก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะท่าน เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ